ครับอ่ามื้อนี้มาเบิ่ง แนวทางปลูกหญ้าหวานอิสราเอลเนาะพี่น้อง วิธีการปลูก หญ้าหวานอิสราเอล อันนี้ตรงที่ก่อใหญ่นี่ คือปลูกฝังนะครับปลูกฝัง ขุดฝังขุดฝังเหยียบใส่ ปลูกคืออ้อยเนี่ย งามพี่น้องงามมีแต่ก่อใหญ่ บัดนี้มาเบิ่ง ที่ผมปลูก ปลูกแบบเสียบ ปลูกแบบเสียบเพราะเพราะเป็นท่าพี่น้องขึ้นน้อย ก็คือปลูกฝัง เสียบใส่ ดินใส่น้ำให้ตมดีๆคือปลูกอ้อยนี่ อ้อยไง นี่ ขนาดต่อกันเนี่ยรุ่นนี่มาทางนี้ ครับ ห้องไก่แห้ง เกิดบ่ดี เกิดอัน อันละสองตาสามตา บัดหันมาเบิ่ง ซุ่มขูดฟังเลยพี่น้องพิษพิษพิษเกิดหลายบ่ หญ้าหวานอิสราเอล ปลูกไว้ ให้ตั๊กแตนให้งัว เพราะว่าการเฮาสิเลี้ยงตั๊กแตนไปหน้าแล้งหน้าแล้งมันสิหาหญ้ายากพี่น้อง อันนี้ปลูกบ่กี่มื้อเด้พี่น้องนี่ ปลูกบ่กี่มื้อ ยังบ่ทันถึงเดือนเลยนะ เอ้ยอยากซ่อนกว่ามัน ก่อนหนึงก่อนหนึงพี่น้องนี่รุ่น ก็บักไง เพราะว่า ข้อหญ้าหวานโอ้ย บัด ข้อหวาน หญ้าหวานอิสราเอลข้อที่พี่น้องเฮาขุดฝังนี่ โอ้ฝังกัน คุ้มคุ้มละสองข้อ ตัดประมาณนิ้วมือนี่แหละ แต่ละข้อฝังขึ้นก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งขึ้นคักพี่น้อง โอ้ ถือว่างามคักงามไว้ งามไว้อัศจรรย์ ถ้าพี่น้องสิปลูกอย่าลืมเด้อ อย่าไปเสียบคือเก่า คือผมเฮ็ดสุดนั้น เราต้องฝังกันเลย ขุดฝังขุดฝัง ฝังก็จะฝังเลิกล่ะ เอาน้ำใส่เมื่อเดียวขึ้นพี่น้อง แนวทางปลูกหญ้าหวานอิสราเอลผลง่ายๆ เมื่อกี้ขอละห้าบาทเด้อพี่น้องซุมื้อนี้โอ้ย ขอซื้อเพิ่นร้อยหนึงนี่ปลูกได้เป็นไร่ ซุมื้อนี้ ก่อหนึ่งก่อหนึ่งมันแตกออก ไม่ซาเล้งหนึ่งฟันเอาสามก่อตอนละเต็ม หนา หญ้านี่หนาดีพี่น้อง ปลูกให้งัวให้ควายให้ตั๊กแตนถือว่าดีเนาะพี่น้อง อย่าลืมอย่าลืมหญ้าหวานจังได๋ปลูกง่าย อย่าไปเสียบฝังอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ครับครับครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน